ที่จังหวัดหนองคาย จากสถานการณ์ภัยแล้งของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมง จับมือกลุ่มผู้ใช้น้ำและเกษตรกรในพื้นที่ ทำการขุดลอกตะกอนดินท้ายเขื่อน เพื่อเปิดทางน้ำ เพื่อให้น้ำไหลเข้าสู่บ่อสูบน้ำ เข้าอ่างเก็บน้ำ ก่อนส่งน้ำไปให้พื้นที่ที่จะได้รับผลประโยชน์ในช่วงฤดูแล้ง วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุนทร คำศรีเมือง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ห้วยโมง เปิดเผยว่ากรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำห้วยโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำของโครงการ ทำการขุดลอกตะกอนดินเพื่อเปิดทางน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการไหลของน้ำ เพื่อน้ำที่จะได้ไหลเข้าไปสู่บ่อสูบน้ำของสถานี ก่อนสูบน้ำเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยโมง เพื่อเป็นการรองรับการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง ตามนโยบายของรัฐบาล ที่กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันบูรณาการ ทำงานเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ในส่วนการปลูกพืชในช่วงฤดูแล้ง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมง มีแผนการปลูกพืชและการเกษตรทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ เป็นการปลูกข้าวเป็นหลักกว่า สองหมื่นสี่พัน ไร่ ปัจจุบันเกษตรกรทำการปลูกข้าวนาปรัง กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ ต่ำกว่าแผนที่วางไว้ ซึ่งมีหลายปัจจัยที่เกษตรกรปรับแผน ที่จะทำการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ปัจจุบันมีน้ำในอ่างเก็บน้ำเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จึงจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำจากแม่น้ำโขง เข้าไปกักเก็บน้ำในอ่าง เพื่อรองรับให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งต่อไป ภาพข่าวฤาษีลบปวีนาผู้สื่อข่าวจังหวัดประจำจังหวัดหนองคายรายงาน
มีกิจกรรมในการ เชิญพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โครงการส่งน้ำและรักษาห้วยโมงนะครับมาร่วมกิจกรรมในการขุดลอกตะกอนดินท้ายปตลห้วยโมงของเรานะครับ
อืม